ไปไหนกา
จะไปวัดครับ
สวัสดีค่ะ คนเมือง channel ค่ะ เช้าๆ ทำบุญใส่บาตรด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ คนเมือง channel ค่ะ Hello everyone. Today I'm gonna take you to see morning Thursday market. It's a local market that they set up once a week. ก่อนไปเที่ยวตลาดมาทำบุญเช้าที่วัดป่าไผ่ก่อนนะคะ
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง
แม่ สวัสดีค่ะก่อน วันนี้จะพามาเที่ยวตลาดนัดวันพฤหัสต้นดู่นะคะ ตลาดนัดต้นดู่เป็นตลาดนัดชุมชนแถวนี้นะคะ ข้างหน้าจะเป็นห้าแยกต้นดู่นะคะ ไฟเขียวแล้ว ไปเลย Want to buy banana, papaya, yam bean, honey. วันนี้กะจะมาเที่ยวตลาดนัดต้นดู่เขาไม่เปิดเหรอคะ
ไม่เปิดค่ะ
เขาหยุดกี่อาทิตย์แล้วค่ะ
จะเป็นเดือนแล้วค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ค่ะ
มิน่า อ๋อ ค่ะ ตั้งใจจะมาเที่ยวตลาดนัดต้นดู่นะคะ แต่ว่าช่วงนี้เขาปิดนะคะ สอบถามน้องแล้วเขาบอกว่าปิดประมาณเดือน Normally on the morning Tuesday, this is a they set up full of from the beginning and the end of this small street, they set up the market. But during this pandemic, coronavirus, they shut down for 1 month. Maybe next time if they reopen, I come back this place again นะคะ ปกติแล้วเขาจะทำเป็นตลาดนัดเนาะ วันพฤหัสนะคะ ตั้งแต่จาก ปากถนนยันถึงท้ายซอยนู่นเลยนะคะ ยาวมากเลยนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดเขาก็ปิดตลาด ตลาดปิดนะคะ ประมาณเดือนหนึ่งละ ถ้าเดี๋ยวถ้าเขาเปิดใหม่ก็จะมาให้ดูนะคะ อันนี้พี่เขากำลังทำอะไร เห็นพี่กำลังทำย่าอย่างเจ้า กำลังทำอะไรคะ
ลาบครับลาบ
ขายลาบกะ มาดู this is a local dish we call in Thai mint salad หรือว่าลาบตั้งเหนือ อันนี้ลาบหมูลาบอย่างเจ้า
ลาบหมู
อ๋อลาบหมู ขายกี่โมงถึงกี่โมงเจ้า
ไปเต็มที่เลยครับ
อ๋อ ขายตั้งแต่เช้ายันเย็นขายตึงวันเนาะ
ครับผม
อ๋อ อันนี้จะเป็นร้านลาบ เพิ่นฮ้องอะอย่างก็ ต้นดูแหละ
ห้าแยกต้นดูครับ
ลาบห้าแยกต้นดูเนอะ
ลาบต้นไฟ
อ๋อ เลาะลาบต้นคอย นี่ลาบต้นข่อยเนอะใครมากินได้นะคะ มีลาบมีซ่าแกงอ่อมเบอร์โทรมีพร้อม สั่งไลน์แมนได้เนาะ
คะแนนไม่มีค่ะ
อ๋อไลน์แมนมีโอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะเจ้า